สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือ extrude ต่อกับ การสร้าง void ลงไปในโมเดลหรือการสร้างช่องเปิดนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของเครื่องมือ extrude พื้นฐานไป แต่ในในโปรแกรม Blender ปัจจุบันนั้นเรามี extrude หลายๆลักษณะด้วยกันนะครับ ถ้าเราไปดูที่เมนูนะครับ ถ้าผมคลิกค้างไว้ เราจะเห็นว่ามันมีเริ่มต้นก็คือ extrude region ก็คือตัวเครื่องมือที่เราใช้ไปแล้วในคราวที่แล้วนะครับ หรือการกดตัว E ให้ได้ tool อันนั้นนะครับ ถัดมาคือ extrude manifold นะครับ อันนี้ก็คือเป็น extrude ที่มาแก้ปัญหาที่คำสั่ง extrude พื้นฐานนั้น ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราจะลงมาอีกทีนึงนะครับ อันที่ สาม คือ extrude along normal อันนี้คือ extrude ออกไปตาม ทิศทางที่เราเรียก normal face ของโมเดลนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกโมเดลที่เป็นผิวโค้ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ถัดไปคือ extrude individual ก็คือหมายความว่าในกรณีที่เราเลือก face หลายอันพร้อมๆกันนะครับ เวลาเลือก extrude individual ก็คือต่างคนต่าง ยืดไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเช่นกันนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ extrude to cursor ก็ตามชื่อเลยครับ extrude ไปยังตำแหน่งที่เมาส์เราคลิกอยู่นะครับนั้นทั้งหมดก็มี ห้าตัวด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วย คำสั่ง extrude เดิมที่เรากดตัว e เนี่ยนะครับ แต่คราวที่แล้วที่ผมทดลองคือ extrude ตัว face นะครับ ผมจะลองทำอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมเลือก face ที่ต้องการนะครับ face mode นะครับ ผมเลือก face นี้แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็เลือก extrude แล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็เป็นการยืดเฉยๆนะครับอันนี้ก็ทดลองทำมาแล้ว แต่ในในตัว extrude เองตอนนี้เราสามารถจะ extrude ตัว face ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมเลือกที่เส้นขอบนะครับ แล้วก็ ผมเลือกเส้นขอบนะครับ ผมเลือกเส้นนี้ กับเส้นนี้แล้วกันสองเส้น แล้วผมก็กดตัว E นะครับ แล้วก็ดึงมา จะเห็นว่าตอนนี้จริงๆมันดึงในทิศทางไหนก็ได้ เราอยาก control เช่นตอนนี้ผมต้องการดึงไปในแกน y ก็กด y อันนี้ก็จะดึงมานะครับ เป็นแนว เป็นขอบเฉยๆ เราอาจจะกด control ค้างไว้เพื่อให้มัน snap มันได้ระยะตามที่เราต้องการหรือแม่นยำขึ้นก็อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ extrude จากเส้นขอบก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใช้เครื่องมือนี้สำหรับการ extrude เพื่อให้ได้ฟอร์มหรือรูปทรงที่ต้องการนะครับ ซึ่งเทคนิคอันนี้บางทีเราก็ไปใช้สำหรับทำพวกพวกผนังของอาคารเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูจุดหรือเป็นข้อจำกัดของ extrude ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเลือก extrude นะครับ เหมือนเดิมผมกดตัว E นะครับที่ mode face mode กดตัว E นะครับ แล้วคลิกไปที่นี่นะฮะ ถ้าผมกดตัว E แล้วผมเลื่อนเมาส์ ผมก็สามารถจะดึงหรือกดเข้าไปได้ ในกรณีที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่มันจะมีปัญหาที่ตรงริม ผมจะลองยกเลิกไปก่อนนะครับ สมมติผมเลือกตัวริมอันนี้ แล้วกด extrude นะครับ ตัว E นะฮะ แล้วเลื่อนเข้าไป สังเกตดูนะครับ ถ้าเราเลื่อนเข้าไปเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้ซ่อม face เหล่านี้ให้ ถ้าเรานึกถึง push pull ใน SketchUp เนี่ย ไอช่องเหล่านี้มันจะถูกซ่อมให้ ทีนี้มันก็เลยมาถึงตัวเครื่องมือที่เรียกว่า extrude manifold นะครับ ผมจะ undo ไปนะครับ โอเค เอาละเอ่อ solid mode นะครับ วิธีก็คือสมมติว่าผมเลือก face ตัวริมนะครับ เสร็จแล้วแทนที่เราจะใช้ตัว E เราเลือกเครื่องมือที่เรียกว่า extrude manifold นะครับ พอเลือกตัวนี้เสร็จ แล้วผมจะลองเลื่อน drag mouse เข้าไป สังเกตดูนะครับ มันจะซ่อมบริเวณข้อต่อ face ที่มันเกินนี้ให้ แต่ว่าที่ทดสอบดูแล้วปรากฏว่าเวลาถ้าเลยไปเนี่ยมันจะไม่ทำแล้วนะครับ ผมจะลองทำให้ดู เช่นอันนี้ดึงเข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดปัญหา มันจะได้ข้อต่อแรกนะครับ ถ้าถึงนั้นเราต้องซ่อม face ใหม่แล้วลองทดลองทำดูนะครับ แต่อย่างน้อยด้วยเครื่องมือเหล่านี้มันจะช่วยให้โมเดลเรามันดูเรียบร้อยขึ้น ผมเราอาจจะเลือก face นี้ face นี้แล้วก็ดึงเข้าไปตราบใดที่มันเป็น manifold นะครับ เราก็จะได้รูปทรงซึ่งเริ่มมี variation มากขึ้นนะครับ เออเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งคือ extrude along normal นะครับ อันนี้ก็จะเห็นผลชัดกับกรณีที่เป็นพวกของที่เป็น curve นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างนี้ให้ดู ผมจะสร้าง cylinder ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ โอเค ย้ายมาตรงนี้นิด โดยปกติ cylinder มันมีข้อต่อเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ tap ดูนิดหน่อย แล้วก็กด Control R นะครับทำ loop cut นิดนึง ประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเค ไว้ตรงนี้คลิกนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมเลือก face ผมที่ face mode นะครับ พอเลือก face จะกด alternate คลิกนะครับ ผมจะได้ face รอบๆ คราวนี้เราอยากจะยืดมันออกมานะครับ กรณีนี้ extrude extrude manifold อะไรใช้ไม่ได้เลยนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดู สมมติผมเลือก extrude region แล้วยืดมันจะโยกไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะมันไม่รู้ว่าจะขยับไปทางไหนนะครับผม undo ไปนะฮะ ถัดมาเอาใหม่นะครับ ผมเลือก face mode เหมือนเดิมนะฮะ เสร็จแล้วคราวนี้ผมไปเลือกเป็น manifold ก็ใช้ไม่ได้ อีกอันคือ along normal ที่ว่า พอเราคลิกตัวนี้นะครับ แล้วเวลาพยายามจะขยับมันดู สังเกตดูนะครับ มันจะยืดยืดโดยที่ออกไปในทิศทางที่ตั้งฉากกับตัวที่เราเรียกว่า normal หรือด้าน โดยปกติ normal vector ที่ว่าเนี่ยมันคือเส้นแนวที่ตั้งฉากกับระนาบนั้นๆนะครับ เราเรียกว่า normal นะครับ นี่ก็จะส่งพวกนี้ก็จะใช้ extrude along normal นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือ extrude ไปตาม แนวของ cursor นะครับ เพื่อเห็นภาพผมจะลองดูด้านข้างนิดหน่อย สมมตินี้นะฮะ ถ้าผมไปเลือก สมมติว่าผมเลือก face นี้แล้วกันนะ เลือก face นี้ นะครับ เสร็จแล้วไปดูด้านข้าง face นี้เนี่ย ถ้าเราเลือก extrude ไปที่ cursor ผมจะลองทำให้ดูนะฮะ extrude ไปที่ cursor เสร็จแล้วผมมาคลิกตรงนี้นะครับ คลิก จะสังเกตเห็นว่า มันก็ เลื่อนไปตามจุดที่เราคลิกลงไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับกรณีที่เป็นพวก free form modeling หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในงาน art viz เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้กรณี นะครับ เราใช้ tool แบบอื่นแทนนะครับ เอาล่ะคือนี่คือ extrude แบบต่างๆนะครับ ทีนี้ถัดไป นะครับ ถัดไปก็คือเออเราจะสร้าง void ได้ยังไงนะครับ ผมจะ ลบอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับไปดูที่โมเดลเดิมนะฮะ ในโมเดลอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้าง void นะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้หลักการที่เรียกว่า bridge นะครับ วิธีก็คือเราจะเลือก face ที่อยู่ตรงกันข้าม นะครับ สมมติผมยกตัวอย่างผมจะเจาะด้านนี้ไปทะลุอีกด้าน ผมคลิกเลือก face นี้นะครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ face ด้านตรงข้าม ผมกด shift คลิก อันนี้คือ face ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกขวานะครับ แล้วเราก็เลือกรายการที่ชื่อว่า bridge face พอคลิกไปเสร็จมันจะต่อเหมือนเจาะช่องอะครับ เหมือนเจาะช่องเข้าไปเห็นไหมฮะ อันนี้เจาะช่องทะลุเข้าไป ทีนี้มาดู option ของ การ bridge face นิดหน่อย มี option เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเราจะลองดูอย่างนี้นะครับ ผมจะลองเลือก ข้างนี้กับอีกข้างซึ่งไม่ตรงกันเราจะได้เห็นได้ชัดดี อันนี้มันสูงต่ำต่างกันนิดหน่อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราคลิกขวานะครับ เราก็เลือก bridge face นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นอันนี้มี option เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที ตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเส้นยืดข้างในนะครับ ผมจะเปิด X-ray mode นิดหน่อย นี่จะเห็นว่าตอนที่เราดึงไปเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นการเชื่อมด้วยข้อต่อเดียวตรงๆธรรมดานะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้มันจะมีรายการที่เขียนว่า number of cut นะครับ จะเป็นตัวบอกว่าเราจะมีข้อต่อในนั้นไหมอย่างเช่น สมมติผมจะเพิ่มข้อต่อนิดหน่อย จะเห็นว่าในการเพิ่มข้อต่อมันก็จะมีข้อต่อเกิดขึ้นในนี้นะครับ แล้วมันก็จะดูเริ่มเป็นรูป curve มากขึ้น นี่ตัวที่มันเป็นตัวสั่งการตัวนี้มันอยู่ที่ profile factor ตรงนี้นะครับ สังเกตดูถ้าผมเลือก profile factor ไป นะครับ profile factor มันก็จะบอกว่าไอ้ในนี้มันควรจะเรียบๆตรงๆธรรมดาหรือมี ความโป่งหรือยุบเข้าไปนะครับ อันนี้คือ profile factor ผมจะกดเป็นศูนย์อย่างเดิมก่อนนะครับ ส่วนตัวที่เป็น smoothness ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าการเชื่อมระหว่าง face ตรงข้ามกันเนี่ยมันจะเป็น curve หรือจะเป็นเส้นตรงนะครับ โดย default ตอนนี้มันปกติมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมกดไปเหลือ ศูนย์ มันจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามันมากขึ้นผมลองสังเกตดูนะครับ ถ้ามันมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีความโค้งเกิดขึ้น นะครับ โดยหลักการคือมันเอา face อัดเข้ามาใกล้กัน ไอ้ข้อต่อข้างในเนี่ยอัดให้มันใกล้กันขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการ ใช้ bridge นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถจะ extrude model นะครับ เจาะ void ในโมเดลได้แล้วนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องของ เออ การเจาะตัดหั่นโมเดลอีกแบบที่เราเรียกว่า Boolean Operation นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ